สวัสดีครับ อยู่กับเพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับ เรามาดูภูมิปัญญาของช่างไทยอีกหนึ่งอย่างครับ นี่ครับถังลมเรียงจากอู่ช่างเล็กบางแพ เป็นงานวางถังลมใหม่นะครับ วางเรียง4ลูกเลย นี่นะครับ เป็นการดัดแปลงที่สุดยอดมาก สุดยอดจริงครับ แหวกดีแหวกดี คิดว่าน่าจะเป็นอู่แรกที่ทำแบบเนี้ยสไตล์เนี้ย อู่ช่างเล็กกันนะ นี่นะครับ วางถังเรียงเหมือน คล้ายๆอีซู360เลยพวกเบรกแห้งอ่ะถังเบรกแห้ง ประมาณนั้น วางถังนะครับคันนี้ก็เป็นรุ่น isuzu frr210 ครับ ตัวหน้าใหม่ตัวใหม่ กับพลัง CHK1 210 แรงม้า คันนี้ก็มีใส่ แม็กมิเนียมหน้าครับ รัดตัวยาง 9.5 R 17.5 แล้วก็มาด้วยข้างหลังก็เป็นกระทะชุบ มิชลินครับ ไซส์เดียวกับข้างหน้าเลย มิชลินทั้ง6เส้น แล้วก็วางระบบถังใหม่ครับ ระบบถัง หม้อลมเบรกเปลี่ยนใหม่เลยลูกใหญ่เลยครับ ลูกใหญ่เลยน่าจะเป็นของโปรเฟีย แล้วก็มีชิปเกียร์ครับ ตัวช่วยในการเข้าเกียร์ นี่ตัวนี้ชิปเกียร์ใช้ลมยิง แล้วก็ วางแต่ด่วนไว้ใต้หัวเก่งหน้านะครับ คันนี้ก็เป็นช่วงสั้น คันนี้ยังไม่ถามช่างกันว่าทำเป็นรถอะไรต่อรถอะไร แต่ก็ช่วงประมาณ น่าจะเป็นต่อคอกสั้นคล้ายแบบรถเข็นมะพร้าวนะ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นกระบะดำสองอย่างนี้แหละ ซึ่งถังน้ำมันก็ยังถังเล็กอยู่ เห็นถังคันนี้นึกว่าจะวาง800เนี่ยแต่วางไม่ได้แน่เพราะว่าติดถังลมทางนู้นแหละ วางคันหน้าแต่วางไม่ได้อย่างว่าติดถังลม นี่ครับพอใส่แม็กมิเนียมสวยเลย กระทะล่ออลูมิเนียม ยังไงก็เดี๋ยวต้องมารอชมตอนเสร็จอีกทีว่า จะออกมาสวยขนาดไหนออกมารูปแบบไหนนะครับ ไปชมแม็กกันก่อน นี่นะครับยางมิชลินรัดด้วยยางมิชลิน นี่คำเตือนโฟกัสแป๊บ คำเตือนห้ามสัมผัสชิ้นส่วนนี้ขณะที่ร้อนอ๋อแสดงว่าเราเย็นเราก็สัมผัสได้ใช่ไหมเนี่ยเราจับได้นะ ตอนเราไม่ร้อนก็จับได้นะ <laughs> ไม่ใช่ละ เกียร์ครับ ใช่ครับนี่เกียร์ครับไม่ใช่เบรกครับ การ service นะครับการเติมน้ำมันเบรกเช็คน้ำมันเบรกก็ ถ้าเป็นกระบะดัมก็คือยกดัมดูแล้วมั้งแล้วก็ กระบะข้อปกตินี่คุณก็ต้องมีฝาปิดเปิดนะครับ เปิดฝาดู เพราะว่ามันอยู่ใต้นี้เลย นะครับ หม้อลมเบรกก็มีซาลาเปาอยู่ข้างท้ายเลย ข้างหลังก็เดิมครับมีแค่ยางกับกระทะใหม่ ไอ้ยาไม่ใช่กระทะนี่หว่าข้างนอกปีเนียม อ้าวอ๋อปีเนียมนี่หว่าเว้ย ขออภัยด้วยครับข้างในปีเนียม ข้างนอกเป็น ขออภัยครับข้างนอกปีเนียมข้างในชุบ นี่เราก็ ไม่ทันมอง มีเนียมดีกว่า มีเนียมมัน ผลดีข้อดีก็คือมันเบาครับมันเบาด้วยเร็วง่ายด้วยที่อยู่ล้อหน้านะ พวงมาลัยเบาขึ้น การวางถังเขานะครับ ก็ ตัวขาจับอะตัวขายึดเนี่ยมันคล้ายแบบไอตัวที่ใส่ถังน้ำมันอะตัววางถังน้ำมัน ก็ คือ นี่ครับดูอะ คือยังไงอะก็ดูดิ <laughs> นี่นะประมาณนี้นะ วางได้สวยงามจริงครับ ลองดูห่างๆกัน เนี่ยโคตรหล่อเลย สวยจริงๆแหวกจัด แต่เดี๋ยวก็ซ่อนอยู่ กระจังหน้าเนี่ยครับ สองปาก ถ้าเดิมๆมานะครับเดิมๆมันก็จะมาแบบนี้ เดิมๆก็จะมาคล้ายๆนี้อันนี้ของฮีโน่มันก็มาคล้ายๆกันแหละครับ วาง ถังเดียวอย่างนี้ จากหนึ่งถังมาเป็นสี่ถัง โอ้เบรกสบายไม่ต้องกดลมหมดเลยนะ ลมหมด ถามว่าหมดไหมมันก็หมดเลยแต่หมดช้ากว่าเดิม โอเคผมก็ ฝากผลงานอู่ช่างยุทธหนองโพไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อู่ช่างเล็กบางแพนะครับนี่ อู่ช่างเล็กบางแพ ส่งมาต่อที่อู่ช่างยุทธหนองโพนะครับ พอดีวันนี้มาถ่ายรถออก ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ารถอะไรออกนะ โอเคก็เจอกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ